ดีนะเนี่ยเผื่อเวลาไว้แล้วตอนนี้ป้ายรถเมล์เนี่ย ไม่รู้รถเมล์จะเห็นเราหรือเปล่านะเนี่ย รถปิดท้ายปิดหน้าปิดหลังป้ายรถเมล์กูอยู่ตรงเนี้ยมึงคิดเอาดิว่ากูจะมีใครจะไม่เห็นกูไหมเนี่ย แต่ขอโชคนะคะดิฉันนะเผื่อเวลาไว้นะคะแล้วก็เผื่อไว้สองก๊อกก็คือก๊อกที่หนึ่ง ก๊อกที่หนึ่ง เอ่อคือ แม่ทุกคนแถมว่าฝนตกด้วยทุกคนดูดิ ก๊อกที่หนึ่งถ้าไปสาย ก็จะเปลี่ยนป้ายนะคะดิฉันจะเลอะ พอถ้าเราจะเปลี่ยนป้ายเดี๋ยวมันก็ขยายเลยคือดิฉันสามารถเดินเปลี่ยนป้ายได้ค่ะนะคะ อะตกลงมึงจะมาจอดอีกคันนึงเหรอ ฮะ อ๋อไม่ใช่นะคะทุกคน ถ้ามาจอดอีกคันนึงอะตุยคือวันเพ็ญเนี่ยแบบเนี่ยฝนตกเลยทุกคนนะคะฝนตกด้วย แต่ฝนตกทำอะไรวันเพ็ญไม่ได้ค่ะที่นี่ แค่บอกว่าถ้าสายก็รอรอให้มาถึงเวลานะคะรอให้ถึงเวลาเดี๋ยวเดี๋ยวจะดูเนี่ยข้อเสียของมีเป้ข้างหลังเดี๋ยวจะไปหาซื้อเป้ใหม่ที่ย้ายมาข้างหน้าได้นะทุกคนเป้ของดิฉันเนี่ยเป็นอยู่ข้างหลังแล้วเราจะหยิบอะไรก็หยิบไม่ได้ใช่ปะเดี๋ยวจะย้ายเดี๋ยวจะไปหาเป้ที่ อ่าเสริมดวงเสริมดวงจะคำว่าเสริมดวงดีกว่า เดี๋ยวนี้ดิฉันรู้ดิฉันก็แอบมูเล็กๆนะคะอุ้ยสีอะไรมันมันแบบ อุ้ยเห็นไหมเขาทำบ้านกันสวยแล้วมีคนก็ถามว่าบ้านสวยยัง นะคะดิฉันก็ รอดูรอดูรอดูก็จะหยิบโทรศัพท์อีกเครื่องนึงมาดูเวลาไม่ได้อะทุกคนแล้วถุงมือก็อยู่ข้างหลัง <laughs> เพราะว่าถ้าเกิดว่าคุณลองนึกถึงสภาพเวลาเราถอดเป้ออกอะ แล้วเราอะจะต้องโอ๊ยเหนื่อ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 ยเวลาไม่อยากคิดไม่อยากคิดเอางี้ละกันนะคะทุกคน ยังไงวันเพ็ญก็เข้าประชุมทันนะคะ เห็นไหมว่าทำไมวันเพ็ญเผื่อเวลาเยอะจริงๆวันเพ็ญเข้าเข้าประชุมอ่ะสิบโมงนะคะ สิบโมง เข้าสัมมนาสิบโมงแต่ไปก่อนหนึ่งไปก็ไปคุยโน่นคุยนี่นะคะเนี่ยจริงๆแล้วดิฉันเดี๋ยวโทรคุยกับใครแต่ใครก็ได้ตอนนี้นะ ตายแล้วลืมเอาไฟมาเรียกรถนะคะทุกคน ลืมเอาไฟมาเรียกรถแต่ไม่เป็นไรอ่ะเดี๋ยวกูจะเดินออกไปทางโน้นเลยล่ะวะเนี่ยมึงมึงกูอยู่ตรงนี้มึงรถเมล์กูอยู่ตรงนี้มึง ยืนแม่งกลางถนนเลยปกติไม่เคยเกินเส้นนี้นะนี่วันนี้มาอยู่ตรงนี้ทุกคน อ่ะ นี่คือการ ข้อดีของการเผื่อเวลาพอมันเกิดอะไรขึ้นน่ะ เราก็ยังมีเวลาเหลือแบบว่าแบบไม่ stress ไม่ stressing คือตอนนี้เวลาเท่าไหร่ละ อ่าสิบสามแล้วนะคะดิฉันรถดิฉันมาประมาณ อ่าเจ็ดโมงครึ่งเนาะประมาณเจ็ดโมงครึ่งเล็กน้อยดิฉันก็ รอกันอีกนิดนะคะโอเคนะคะทุกคนก็แค่นี้พอเนาะ ฝนตกเบาๆดิฉันก็มีร่มของดิฉันนะคะ ร่มเบาๆ